การขยายเฟรมเป็นการทำให้เฟรมที่เรากำหนดนั้นแสดงผลนานขึ้น เช่น คลิปวิดีโอที่เราบันทึกมานั้นแสดงผลเพียงไม่กี่วินาที แต่ว่าเราสามารถจะขยายเฟรมเพื่อให้เวลาของวิดีโอนั้นนานขึ้น หรือในกรณีที่เรามีการพากย์หรือว่าบรรยายวิดีโอ โดยเป็นการบันทึกเสียงแยกกับบันทึกวิดีโอ เราก็สามารถจะขยายเฟรม เพื่อให้การแสดงผลนั้นตรงกับเสียงที่เราบรรยายก็ได้ การจะขยายเฟรมนั้นก็ให้คลิกไปยังคลิปวิดีโอที่เราต้องการ จากนั้นก็เลื่อน playhead ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการจะขยายเฟรม เอาเมาส์ไปวางบน track ของคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะขยาย แล้วก็คลิกเมาส์ขวาเลือก Extend Frame หรือกดปุ่ม E บนคีย์บอร์ดก็ได้ หรือคลิกไปที่เมนู Edit แล้วก็คลิก Extend Frame จากนั้นก็มาป้อนระยะเวลาที่เราต้องการจะขยายว่าจะให้ขยายเป็นกี่วินาที หน่วยตรงนี้เป็นวินาทีเราก็ป้อนเข้าไป หรือเราจะคลิกปุ่มลูกศรขึ้นลงก็ได้ เมื่อกำหนดเสร็จคลิกปุ่มโอเค เฟรมนั้นก็จะขยายเป็นระยะเวลาตามที่เราได้กำหนดเอาไว้ นอกจากนี้เรายังสามารถจะลากระยะเวลาได้เอง ในกรณีที่เราขยายเฟรมไปแล้ว คลิปมันจะติดกันเราก็สามารถจะแยกออกมาได้โดยเอาเมาส์ไปวางในรอยต่อของคลิป แล้วก็คลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือก Unstitch อีกอันหนึ่งเราก็ทำในลักษณะเดียวกันคือเอาเมาส์ไปวางตรงรอยต่อ แล้วก็เลือก Unstitch จากนั้นเราก็สามารถจะขยายเฟรมตามที่เราต้องการได้ เมื่อขยายแล้วต้องการให้มันติดกันทั้งหมดเราก็คลุม แล้วก็คลิกเมาส์ขวา แล้วก็เลือก Stitch Select Media มันก็จะต่อกัน นี่ก็จะเป็นวิธีการขยายเฟรมใน Camtasia Studio แปด